ปลาบางชนิด แต่ผมซื้อมันมาก่อนหน้าแล้ว และเขาก็ชอบมัน
สวัสดีค่ะ ครู Tuy อัปเดตเตียงลายเสือต่อก่อนเนาะ นี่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  อันเมื่อวานที่เป็นดำๆอะค่ะ ที่เป็นโซฟาดำๆ คุณพ่อซ่อมแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดฉลองปีใหม่ได้โซฟาใหม่ ตอนนี้ตอนนี้ ลูกชายคืออานนท์ก็กางนอนเป็นเตียงแล้ว มันเป็นโซฟาพับขึ้นได้ พอซ่อมแล้วแข็งแรงเลย แข็งแรงแล้วก็ นอนได้ อานนท์จะทดลองนอนแล้ววันนี้ คุณพ่อ ยังไม่ได้กางแต่ว่านอนไปละ ตอนกลางวัน ค่ะ นี่ ใส่ลายเสือกลายเป็นเสือละ เมื่อวานกลายเป็นโซฟาดำๆ <laughs> สามคืนละ ลูกชายมานอนด้วย ลูกชายนอนที่ห้องเดิม แล้ววันนี้ลงมาดูทีวีว่าจะลงมานอนข้างล่าง ค่ะ อัปเดตแล้ว สวัสดีค่ะ